เมียจ้าเมีย
เลิกกันแล้วรักก่อนนะเต
เออจ้ะ
เปิดด้วย ผัวจ๋า
จ้ะ
ผัวจู ผัวจี
อืม
ผัวจ๋า
เมียจ้าเมียจ๋า
ผัวชอบ หอมผีมะ ชอบมะ
ชอบไหม
ชอบ
หืม
หอมผีมะ
หอมผีไม่ชอบ
ทำไมอ่ะไม่ชอบหรอเมียนะ
อะไรนะ
ทำไมไม่ชอบหอมผีล่ะ
เหม็น
อ๋อเดี๋ยวสักครู่นะคะ
คนหอมอยู่นี่
อ้าว
เดี๋ยวเมียขอทำมาหากินก่อน
พี่จะเหม็นได้ไง
ก็ผีมันมีทั้งเลือดทั้งหนอง
ขอบคุณนะคะ
มีเน่าเฟะ หอมผีไม่ได้หรอกเหม็น
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจาก TikTok นะคะ
อ่ะ ตกใจหันมาหายไปอยู่นู่นแล้ว
เฮ้ย
ผีเขาใช้ตังค์เป็นเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่น่าเชื่อ
ทำไมอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เผลอแป๊บเดียวกล้วยสุกแล้ว
รางวัลจากด้อมด้วยนะคะขอบคุณพี่นะคะ
จะไม่สุกได้ไงอ่ะ
ทำไม
นะคะ
เห็นว่าแปลงร่างมาแล้วนะสุกปะล่ะ
อ๋อ
ตอนแรกยังผอมแห้งอยู่เลย
ขอบคุณนะคะ
อืม
ขอบคุณพี่สาวใจดีด้วยนะคะ
อันนี้เป็นไงอ่ะ อันนี้กล้วยพันธุ์ไหนอ่ะพี่
หักมุก
รู้ได้ไงว่าเป็นกล้วยหักมุก
สาวนุกด้วยนะคะ
มันจะตันๆน่ะ
ตรงที่มันไม่ตันก็มองสิฮะ มามองอะไรตรงที่มันตันๆฮะ
บอกแล้วเป็นไง คาถาปู่ขุนแผนยังใช้ได้นี่ขนาดเป็นผีนะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆด้อม 50
มันเป็นแผนของบัวเองต่างหากล่ะ
โอ้ ไม่อยากจะรู้อะไร
เราไม่รู้ไงว่าบ้านแม่แว่นแก้วอยู่ที่ไหนใช่ไหม
มันจะรู้ได้ยังไงอ่ะเขาจะรู้เหรอ
พี่รู้จักน้อยไปแล้วพูดผีสางนางไม้พวกนี้เนี่ยรู้ทุกอย่างที่เราอยากจะรู้ไม่เชื่อคอยดู
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะจ๊ะแป๊บนึงนะจ๊ะผัวจ๋า
เขา รู้ทุกเรื่องแล้วรู้ป่ะ
รู้เรื่องอะไร
ไม่รู้อยู่เรื่องเดียว
เรื่องอะไร
เรื่องผัวเขา
แซวอีกแล้ว
หลับหูหลับตา
เป็นผีโสดจ้ะ
ขอบคุณนะครับที่มอบรางวัลให้กับนางเอกคุณภาพระดับประเทศนางเอกน้ำเพชรแท้แท้แท้
จ้ะ
นึกว่าหลับไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมล่ะ
ไม่ต้องเชียร์เยอะบอกคนภาคด้วยนะ
สาวมอเกษตรที่จะมาขอเบอร์นุ๊กนิกเชิญด้านหลังเลยนะครับ
ตี ตายแล้ว
เห็นไหมเขาหลับหูหลับตาจริงๆด้วย
ปิดหูปิดตา ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ว่ายังไงจ๊ะ
มีผัวหรือยัง
พูดแล้วมันจักกะจี้เหลือเกินคำเนี้ย
มีหรือยังจ๊ะ
นี่ไง ตัวไงเป็นผัวเขา ไม่ต้องเลยอ่ะ
เมียจ้าเมีย
เลิกกันแล้วรักก่อนนะเต
เออ
เปิดตัวเลยเจ๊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 กิ้วเลยนะ
พอแล้วพอแล้วจ้าพอแล้วจ้า เชื่อแล้วว่ามี คนเดียวใช่ไหม
ก็รักผัวจ๋า
พอดีว่าพี่มีเรื่องอยากจะถามอะไรหน่อยนะจ๊ะเมียจ้าเมียจ๋า
ไม่รักผัวได้ยังไง ว่ายังไงจ้าผัวจ้าผัวจ๋า
คือเมื่อวานนี้นะพี่ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง
จ้า
มีชื่อว่าแม่แว่นแก้ว
ไม่เว้นแก้ว
พี่อยากจะรู้ว่า บ้านของแม่แว่นแก้วเนี่ยอยู่ตรงไหนเหรอจ๊ะเมียจ้าเมียจ๋า พอจะบอกได้ไหมอะ
บ้านแม่นางแว่นแก้วอย่างนั้นหรือโอ้ยบ้านแม่นางแว่นแก้วน่ะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลหรอกจ้ะอยู่ตรงท้ายดงตานีตรงนู้นเนี่ย
ใช่จ้ะ ตรงนู้นเลยเหรอ
ใช่ แยกวิภาวดีเลยจ้ะ
อ๋อแยกวิภาวดีเลย
ใช่แล้ว
ถ้างั้น พาพี่ไปหน่อยได้ไหมพี่กลัว หลงทางอ่ะเดี๋ยวไปออกลาดพร้าวอะไรมั่วไปหมดเลยเนี่ย
โอ้ยผัวจ้าผัวจ๋าแล้วทำไมผัวถึงอยากจะไปบ้านแม่นางแว่นแก้วล่ะจ๊ะ
ก็คือว่า
ว่ายังไงจ๊ะ
พี่ รักแม่แว่นแก้วอะอยากได้อะ เมียจ๋าเมียจ๋า พาพี่ นะ เมียจ๋า นะจ๊ะ
เดี๋ยวนี้ผัวบอกรักผู้หญิงคนอื่นต่อหน้าเมียตรงๆเลยเหรอ
อืมอย่า อย่าให้พี่ต้องหลบหลบซ่อนๆคอยลบลายเลยพี่ยุ่ง พี่บอกตรงๆแล้วนะเนี่ย พี่เบื่อมากเลยต้องแกล้งทำเป็นหยิบทิชชู่แล้วลงไปเข้าห้องน้ำเนี่ย แล้วเอาโทรศัพท์ไปด้วยเนี่ยพี่เบื่อแล้ว
ผัวพูดแบบนี้ มันรู้สึกเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ด
เจ็บใจ
นั่นแหละเจ็บจี๊ดที่ใจเลย
นะจ๊ะพาพี่ไปหาแม่แว่นแก้วหน่อยนะเมียจ๋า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 น่ะใจดีที่สุดแล้วหาใครเหมือนไม่ได้แล้วล่ะพาไปหาแม่แว่นแก้วหน่อยนะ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 จ๊ะนะ
ก็ได้จะผัวจ๋า ในเมื่อผัวอยากจะมีเมียอีกสักคนหนึ่ง เมียคนนี้ก็จะขอเป็นเมียใจพระ
โอ้โห
จะพาผัวไปหาผู้หญิงที่ผัวต้องการ
สุดยอดเลย
เพราะถ้าไม่พาไปเองผัวก็จะแถ ไปเอง
แล้วเราก็จะไม่รู้ไง
ใช่จ้ะผัวจ๋า นี่บ้านอยู่แฟลตหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เปล่าจ้ะ
ฮะ
ไม่รู้เลยไม่รู้อะไรทั้งนั้น
ได้เลยจ้ะถ้าผัวจ๋าอยากจะไปบ้านแม่นางแว่นแก้ว
พาไปนะ
เดี๋ยวเมียจ๋าจะพาไปแต่ถ้าเดินไปนี่มันจะไกลมากถ้าอย่างนั้นเราต้องเรียก รถตุ๊กติ้วไปนะจ๊ะผัวจ๋า
อารถอะไรนะจ๊ะเดี๋ยวก่อนแล้ว
ตุ๊ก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 รู้จักไหม
นี่มันก็มืดค่ำแล้วกลางป่ากลางดงจะเรียกตุ๊กตุ๊กที่ไหนมาล่ะจ๊ะ
มีสิจ้ะผัวจ๋าอยู่ไม่ไกลเนี่ยเป็นตุ๊ก
จ้ะจ้ะจ้ะ
ตุ๊กตุ๊กประจำดงตานีเลยพี่สาวนะคะ
พาพี่ไปด้วยนะ
ผัวจ๋ามามามา
มี เพื่อนมาด้วยพาเพื่อนพี่ไปด้วยนะขอบคุณครับ
ซ้อนสามไปได้เลยจ้ะผัวจ๋า
พี่สาวนะครับ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสามนะคะของแม่ดวงค่ะ
ถ้างั้นเรียกตุ๊กมาเลยจ้ะ
ได้เลยจ้ะผัวจ๋าตุ๊กเตี้ย
มาเลย
ขอบคุณครับ
ว ตุ๊กติ้ว
ไหนนะจ๊ะมายัง
มาแล้วจ้ะจอดตรงนี้ก่อนนะตุ๊กตุ๊กนะ ไปเลยนะจ๊ะผัวจ๋า
แล้วพี่ต้องนั่งยังไงนะพี่ไม่เคยนั่งเลยสามล้อ
นั่งตามเลยจ้ะ ปึ๊บเกาะไว้นะจ๊ะ เฮ้ย
อ๋อพี่ขึ้นเลยนะ
ไปเลยจ้ะ ไปจ้ะ
มาเร็วนะพี่
โอ้โห ไปจ้ะ
ขับเร็วๆหน่อย ไปจ้ะอีกไกลไหม
ไม่ไกลจ้ะ
ค่อยๆขับนะ เดี๋ยวคว่ำ
ยิ่งดึกยิ่งสนุกครับ